สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องเขามาเบิงนะครับ ให้ มันสวนมันนะครับ แปลงนี้อายุครบ2เดือนเต็มแล้วนะครับผม ในการบำรุงดูแลรักษานี่คือ ผมเฮ็ดลักษณะใดนะครับผม ก็เริ่มสูงเกือบเมตรแล้วนะครับ เนี่ยครับพี่น้องเริ่มสูงเกือบเมตรแล้ว <coughs> หลังจากนะครับหลังจากที่เฮาปลูกนะครับหลังจากที่เฮาปลูกก็ดูแลฉีด ปุ๋ยน้ำนะครับฉีดฮอร์โมนนะครับ เป็นปุ๋ยน้ำ ปุ๋ยเกล็ดนะครับมาละลายน้ำนะครับมาละลายน้ำฉีดนะครับ ฉีดไป ทุก10วันนะครับเดือนหนึ่งก็ฉีดอยู่3ครั้งนะครับเดือนหนึ่งก็ฉีดอยู่3ครั้งนี่แหละครับพี่น้อง 2-3 ครั้งนะครับตามที่มีเวลาหรือว่าแบบคล้ายๆว่าสัปดาห์นี้ บ้างก็ฉีดนี่สินะครับผมก็ได้อยู่ประมาณเดือนหนึ่งบ่ต่ำกว่า3ครั้งนะครับที่ผมฉีดนะครับปุ๋ยเกล็ด2555แล้วก็ผสมน้ำยาเร่งรากเนี่ยครับก็คือผลงานนะครับ หลังจากปลูกไปแล้ว1เดือนนะครับหลังจากปลูกไปแล้ว1เดือน1เดือน1สัปดาห์ผมก็หยอดนะครับ หยอดปุ๋ย4600นะครับเร่งต้นเร่งใบ ฝนก็ตกลงมาใส่แน่เพิ่นได้น้ำได้ปุ๋ยนะครับมันก็งามครับพี่น้องเนี่ยครับก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง สายพันธุ์81เด้อพี่น้องเด้อนะครับแต่ว่าผมเอิ่นสายพันธุ์81ขนตางอนนะครับเพิ่นสิมีขนตานะครับเป็นขนอยู่น้ำ มองอันนี้เพิ่นเนี่ยนะครับผมก็เลยเอิ่นเป็น81ขนตางอนนะครับผม เนี่ยนะครับ การดูแลรักษาก็ใส่ปุ๋ยนะครับใส่ปุ๋ยยูเรียหยอดนะครับหยอดตามโคนเงานะครับหยอดตามโคนเงาแล้วก็ฉีด ปุ๋ยเกล็ด2555ผสมน้ำยาเร่งรากนะครับ ผสมน้ำยาเร่งราก แล้วก็นำมาฉีด ทุก10มื้อนะครับ หรือว่า1อาทิตย์ฉีดครั้งหนึ่งนะครับก็แล้วแต่เฮามีเวลานะครับถ้าดูฉีดนะครับมันก็ใหญ่ไว้นะครับอายุ2เดือนก็ถือว่าใหญ่อยู่นะครับเพิ่นได้น้ำได้ปุ๋ยแน่นะครับฝนตกลงมาใส่แน่นะครับ ช่วงนี้เฮาก็เร่งนะครับถ้ามันเฮาใหญ่เร็วโตไวหัวออกเร็วนะครับผมแต่ว่านี่ครบ2เดือนแล้วนะครับ มันเฮาสิออกหัวละไปนะครับผมก็บ่ทันได้ขวดเบิ่งจักเทียนะครับแต่ว่าถ้าเบิ่งต้นใหญ่กว่านี้เพิ่นก็อาจสิออกหัวนะครับ ยังบ่ทันได้เป็นหัวเด้พี่น้องเนี่ย แต่ว่านะครับ เนี่ย เดี๋ยวพี่น้องนะครับเนี่ยกำลังจะเริ่มกลายเป็นหัวแล้วพี่น้องเห็นบ่เนี่ย ท่อปากกาแล้วครับนี่เห็นบ่พี่น้อง เนี่ยครับเริ่มเป็นหัวได้เนี่ยอายุเต็ม2เดือนนะครับ เต็ม2เดือนนะครับเห็นบ่พี่น้องเนี่ยระบบรากจะกลายเป็นหัวแล้วนะครับเนี่ยครับ เนี่ยอายุ2เดือนนะครับเริ่มเป็นแล้ว นะครับเริ่มเป็นหัวแล้วเด้นี่เนี่ยครับพี่น้อง นี่แหละครับ โอ้ผมก็บ่ได้ขวดเบิ่งจักเทียนะครับ แต่ว่าต้นก็ยังบ่ทันได้สูงนะครับ ประมาณ 80 90 จะยืนอยู่ประมาณเกือบเมตรนะครับ แต่ว่าหังบ่ทันได้ถึงเมตรดอกนะครับ ประมาณ 80-90 เซนนะครับผม ถือว่าโอเคนะครับ พี่น้องระบบ รากนะครับ หรือว่าหัวเริ่มออกนะครับ ก็ประมาณซ้ำก้านใบเพิ่นเนี่ยแหละนะครับ ผม เริ่มเห็นแล้วนะครับ กับบำรุงต่อไปนะครับ ผมแต่ว่ามันมีแปลงหนึ่งนะครับ เป็นแปลงของหนองทรายนะครับ เพิ่นปลูกนะครับ อายุ2เดือนเพิ่นว่าสูง2เมตรนะครับ เพิ่นว่าอายุ2เดือนสูง2เมตร เพิ่นว่าหัวเนี่ยทอ นิ้วมือแล้วเราว่านะครับหนองทรายเพิ่นปลูก10ไร่นะครับ10ไร่เพิ่นใส่อยู่500สอบ นะครับ500สอบได้พี่น้องฟังบ่ผิดนะ500สอบเป็นขี้ไก่นะครับ เป็นขี้ไก่ร่องพื้นนะครับ เพิ่นร่องพื้น ไร่ละนะครับไร่ละ50สอบนะครับไร่ละ50สอบเป็นขี้ไก่แกบขี้ไก่ผงนะครับ แล้วบัดที่นี่อายุครบ2เดือนครับพี่น้องอายุครบ2เดือนเนี่ย เพิ่นว่าสูง2เมตร นะครับ อายุครบ2เดือนเนี่ย สูง2เมตรแล้วว่ะ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้เบิ่งนะครับ เพราะว่า ผมจะแนะนำว่า วิธีการเฮ็ดจังไดถ้าสูง2เมตรแล้ว ถ้าปล่อยไปนะครับ มันจะขึ้นต้นนะครับ มันจะขึ้นต้น เดี๋ยวผมจึงจะ ไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ตรงนี้ก็อายุครบ2เดือน แต่ว่าก็บ่ได้สูง2เมตรคือเพิ่นนะครับ ก็คอยบำรุงไปเรื่อยๆนะครับ ก็คอยบำรุงไปเรื่อยๆ เพราะว่าเริ่มเป็นหัวคือกันนะครับ เริ่มเป็นหัวแล้ว หัวเพิ่นก็ซ้ำ ก้านใบเพิ่นนี่แหละนะครับ ผมเริ่มเป็นหัวแล้วเริ่มเปลี่ยนจากรากเป็นหัวนะครับก็ถือว่าโอเคครับพี่น้องการบำรุงดูแลรักษาก็ เป็นขั้นเป็นตอนไปนะครับ ในช่วงอายุ2เดือนนะครับก็เริ่มฉีด เฮ็ดให้มันลงหัวได้เนาะครับฮอร์โมนนะครับฮอร์โมน มันลงหัวนะครับ อายุ 2-4 เดือนนะครับ อายุ 2-4 เดือนเขาสามารถ ฉีดฮอร์โมนนะครับ เฮ็ดให้มันลงหัวสูตรมันลงหัวนะครับ เฮ็ดให้มันลงหัวเร็วนะครับแล้วก็มันจะเป็นหัวไวนะครับบำรุง นะครับ แต่ว่านะครับ บ่แม่นว่าเฮาไปเอา 0060 มาใส่เด้นะครับ ลักษณะมันเฮายังบ่ทันได้สูงอย่าฟ้าวนะครับ ยังบ่ทันได้สูงอย่าฟ้าว นะครับ ถ้าเฮาเอามาใส่ปุ๊บต้นมันสิลั่งนะครับ มันจะบ่มีการเจริญเติบโตนะครับ ใบมันจะเริ่มร่วง ถ้าใส่บ่เป็นนะครับบ่ฮู้จักวิธีใส่ใจเย็นๆนะครับ พี่น้องฟังผมดีๆนะครับ บางคลิปผมก็บอกว่านะครับ อายุ2เดือนใส่0060ได้เลย แต่ว่า ต้นมันสูงแล้ว มันใหญ่แล้วนะครับ เขาสามารถใส่ได้ แต่ถ้า บำรุงไปเรื่อยๆคือผมเนี่ยครับคือสูตรนี่บำรุงไปเรื่อยๆนี่สูงประมาณ 80 90นะครับอย่าฝ่าวไปใส่เด้นะครับ เฮาก็ใส่บำรุง ลักษณะคือผมเบานี่ไปซะก่อนนะครับ ใส่ปุ๋ยยูเรียหยอดหรือว่าปุ๋ย4600เนี่ยแหละเขาเอิ้นปุ๋ยยูเรียนะครับแล้วก็ ใส่ปุ๋ย น้ำปุ๋ยเกต2555หรือนะครับบางคนเพิ่งคอมเมนต์เข้ามาถามว่าปุ๋ยเกต20 20ได้บ่ได้ครับได้คือกันนะครับ ใส่ประมาณเท่าใด จัก 2-3 ช้อนแกงนะครับน้ำ20 ลิตรฉีดพ่นนะครับฉีดดูๆเอานะครับบำรุงดูๆนะครับก็สูตรนี้แหละพี่น้องนะครับบำรุงมื้อนี้ก็เลยได้พาพี่น้องเขามาเลาะเบิงนะครับเลาะเบิงสวนเบิงไฮนะครับกำลังงามนะครับเฮาฉีดปุ๋ยนะครับเฮาให้ปุ๋ยไปเรื่อยๆนะครับก็ เฮ็ดให้มันเฮางามนะครับโตไวนะฮะดูแลรักษาไว้นะครับราคามันดีแน่นอนนะครับ ปี68นี่ จังไดก็ราคาดีนะครับ ได้แน่นอนครับตามร้านทั่วไปรับซื้อแน่นอน3 บาทกว่านะครับดูแลรักษาได้ดีครับพี่น้องให้มันได้ผลผลิตไร่ละเป็น10 ตันครับฟังแล้วก็ เขามาติดตามนะครับผมแนะนำสูตรที่ดีๆนะครับให้พี่น้องนำไปใส่นะครับเฮ็ดจังไดให้ หัวมันเฮาดกเฮ็ดจังไดหัวมันใหญ่เฮ็ดจังไดให้หัวมันออกหลายๆไร่หนึ่งให้มันได้ไร่ละ10 ตันนะครับอย่างน้อยๆให้ได้ไร่ละ10 ตันนะครับให้พี่น้องเขามาเบิ่งผมหลายๆนะครับเอาไปใส่นะครับสูตรที่ผมทดสอบทดลองมาแล้วผ่านนะครับได้ผลดีผมก็จะนำมาลงมาแนะนำให้พี่น้องนะครับตามที่ผมเบาผมบอกนั่นแหละนะครับ พี่น้องสำหรับมือใหม่มือเก่านะครับเข้ามานะครับเข้ามาเบิ่งนะครับติดตามไว้นะครับผมก็จะมีสูตรดีๆมาแนะนำพี่น้องคือเก่านะครับอยากให้พี่น้องเขามาเบิ่งกันหลายๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็ บ่เข้าใจหยังจะคอมเมนต์เข้ามาถามนะครับเพราะว่ามันเฮาเนี่ยสามารถเฮ็ดได้จริงๆนะครับไร่ละ10 ตัน15 ตันนะครับบำรุงดินแบบใดใส่ปุ๋ยแบบใดในช่วงจังหวะใดนะครับมันเฮ็ดบ่ได้ก็เพราะหยังเพราะว่าใส่ปุ๋ยเทียเดียวครับพี่น้องใส่ปุ๋ยรองพื้นเทียเดียวกับบ่ได้รองพื้นกับมาหยอดครั้งเดียวเทียเดียวแค่นั้นจะให้มันได้จังไดนะครับปุ๋ยเฮาเนี่ยเอามาใส่มาฉีดเนี่ยมันบ่ได้แพงเลยนะครับปุ๋ยเกล็ดถุงหนึงก็ถุงละ30-40 บาทหรือว่าปุ๋ยระเบิดหัวนะครับในรูปแบบปุ๋ยเกล็ดกับถุงละ70-80 บาทเองนะครับพี่น้องบ่ฮู้บางคนบ่รู้ก็บ่ได้ผิดหรอกครับแต่ว่าผมบอกให้ฟังเท่าหูจักแล้วนะครับหาซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับปุ๋ย0060นะครับ ในรูปแบบปุ๋ยเกล็ด นะครับเป็นปุ๋ยระเบิดหัวมันมาละลายน้ำฉีดเนี่ย ถุงหนึ่งกะแค่80 90หรือหลายๆยี่ห้อก็ประมาณ100กว่าบาทบ่เกิน120นะครับบ่เกิน120 บาทเฮามาละลายน้ำฉีดได้ ถุงหนึ่งก็ได้เป็นไร่ผลเด้พี่น้องนะครับเป็นไร่2ไร่ผลเด้นะครับในรูปแบบปุ๋ยเกล็ดเฮาสามารถเอามาระเบิดหัวมันได้นะครับหลายๆอย่างที่พี่น้องยังบ่เข้าใจพี่น้องยังบ่รู้จักนะครับพี่น้องอาจจะบ่เคยใส่นะครับเขามาติดตามกันครับพี่น้องนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงซ้ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ